ข้อที่ 31 What is the passage mainly about? Passage ใช่ปะเกี่ยวกับอะไรใช่ไหม mainly about ใจความสำคัญเนี่ย ของเรื่องนี้คืออะไร ใจความสำคัญ ของเรื่องนี้คืออะไรนะ คือพูดง่ายๆนะ ข้อนี้เขาถามว่าใจความสำคัญข้อนี้คืออะไรใช่ไหมก็คือเหมือนเวลาน้องเขาถามอย่างเงี้ย น้องปิ๊งอะไรขึ้นมาอันแรกอะเออ นั่นแหละ คือน้องอ่านแล้วน้องรู้สึกว่า เออ มันปิ๊งขึ้นมาอันแรกเนี่ย อันนั้นแหละคือ mainly about นะ คือน้องอ่านแล้วน้องมันได้อะข้อนี้นะ หลักการตอบอีกอย่างหนึ่งพี่ลืมบอกไป คือตอบกลางๆ อย่า too specific อย่าเฉพาะเจาะจงมากเกินไป เพราะบางทีคำตอบมันจะไม่ครอบคลุมทั้งหมด อีกอันหนึ่งคืออย่า too broad นะ ใจกว้างเหมือนแม่น้ำนะ หลักการตอบอีกอันหนึ่งพี่ลืมพูดนะ ขอโทษ ขอโทษ ขออภัยนะหนึ่งห้าม อย่า too broad ไม่ได้ ไม่ได้ too broad กับ too specific เฉพาะเจาะจงเกินไปเนี่ยไม่ได้นะ ต้อง specific ต้อง specific คำตอบเนี่ยต้อง specific แต่อย่า too นะ มันมากเกินนะ มันจะไม่ครอบคลุมนี่คือ too broad อย่ากว้างเกินไป อย่าใจกว้างเหมือนแม่น้ำนะ broad เนี่ยแปลว่ากว้าง เจ้าพระยา is very broad เนี่ย เจ้าพระยากว้างมาก ใจกว้างเหมือนแม่น้ำไม่ได้ กว้างไปมันก็จะอะไร ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องนะโอเค กลับมาสู่เรื่องนะ ตอบอะไรดี ดู choice 1 How to control children's unhappy feelings คืออะไร วิธีการที่จะอะไร วิธีการควบคุม control นะวิธีการควบคุมอะไร อาการโกรธนะ ของเด็ก unhappy พี่ขอแปลว่าการโกรธแล้วกันนะ วิธีการควบคุมอาการโกรธของเด็กนะ ข้อที่2 how to help aggressive children วิธีการช่วยเหลืออะไร เด็กป่าเถื่อนนะ เด็กป่าเถื่อน หรืออะไร เด็กรุนแรง หัวโจกก็ได้นะ เด็กหัวสูง หัวรุนแรง เป็นต้นนะ หัวรุนแรง 3 how to discipline discipline แปลว่าอะไร discipline แปลว่าอะไรครับน้อง discipline แปลว่าอะไร ตอบพี่ให้ชื่นใจหน่อยนะ คำนี้ยาก พี่อยากรู้ว่าจะมีใครตอบของพี่ได้ไหม discipline เนี่ย discipline แปลว่าอะไรครับน้อง discipline แปลว่า การช่วยเหลือแบบตารางเวลาเหมือนกับว่าเป็น routine อะสม่ำเสมอนะ จะพูดยังไงดี เขาเรียกว่าอะไร การสอนอะการสอนให้ตามอะ สอนให้เชื่องอะเออ ใช่ how to discipline ill behave children คืออะไร ill ที่นี้คืออะไร อาการแบบเถื่อนๆ อาการป่าๆนะ ill behave children คืออะไร เด็กที่มีอาการรุนแรงอะไร ill behave เนี่ย หมายความว่ารุนแรง ไม่ใช่ว่า ill ill แปลว่าป่วย นะป่วยๆ ill behave นี่แปลว่า พวกอาการป่วยๆ พวกหมาจรจัดอะไรพวกเนี้ย อย่างนี้เป็นต้นนะ การช่วยเหลือหรือการสอนให้เชื่องนะ ก็คือว่าเลิกหายเป็นหมาที ให้เป็นแมวเชื่องเชื่องน่ารักน่ารัก เด็กๆน่ารักน่ารักจะเป็นไม้มาเพื่อนนะ ต่อไปข้อ4 how to learn จะเรียนรู้อย่างไร แปลว่าอะไร เกี่ยวกับอะไร children behavior behavior แปลว่าอะไร พฤติกรรมของเด็ก ถ้าน้องตัดได้น้องตัดอันไหนก่อน1 2 3 4ควบคุมอาการโกรธของเด็ก ช่วยเหลือเด็กป่าเถื่อน การช่วยเหลือให้สอนให้เชื่องใช่ไหม กับข้อ4เรียนรู้แล้วทำไม เรียนรู้ได้อะไรไหม ต้องเอามาให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมต้อง take action ต้อง take action เรียนไปแล้วไงเรียนไปแล้วไม่ได้ใช้ก็ไม่อย่าเรียนเลยดีกว่า ข้อ4ผิด3ก็ผิด เหลือ1กับ2เอาอะไรดี ควบคุมอาการโกรธของเด็กกับช่วยเหลือเด็กป่าเถื่อน อาการโกรธของเด็กเนี่ยมันเป็นแค่อะไร มันเป็นแค่หนึ่งในหลายหลายส่วนเลยที่เขาพูดถึงใช่ไหม แต่ที่เขาพูดเนี่ยทุกอย่างเลยทั้งการหายใจ ทั้งการแก้ไขปัญหา ทั้งการ prevent ทั้งการทำให้พ่อแม่เป็นประโยชน์เนี่ย เขาพูดว่าการช่วยเหลือเด็กป่าเถื่อน ไม่ใช่แค่ควบคุมอารมณ์ ควบคุมอารมณ์นี่คือแค่อะไร แค่การนับแกะ การนับ1ถึง10การหายใจเข้าหายใจออกยิงหยางอะไรก็ว่าไปเนี่ย การเดินจงกรมแมวป่าอะไรก็ได้นะ อันนั้นคือแค่ข้อหนึ่งแต่ข้อ2เนี่ยพูดทั้งอะไรการ prevent การเป็นแบบอย่างที่ดี พ่อแม่ต้องอย่างงู้นอย่างนี้ เด็กต้องอย่างงู้นอย่างนี้ คือพูดทั้งหมดเนี่ยคือข้อ2อวยข้อ2หมด how to help aggressive children ช่วยเหลือเด็กป่าเถื่อนรุนแรงนะครับ โอเค ข้อนี้ก็ผ่านไปครับ ข้อที่11 12 which word doesn't describe this sort of environment นะ which word does not describe this sort of environment คำคำไหนที่อะไร which word คำคำไหนที่อะไร ไม่อะไร does not ใช่ไหม ที่ไม่อธิบาย ไม่สามารถอธิบายนะ ไม่สามารถอธิบาย describe แปลว่าอธิบาย ความหมายของอะไร this sort of environment ได้ มีอะไร มี close มี happy มี comfortable มี safe safe แปลว่าอะไร ปลอดภัย comfortable แปลว่าอะไร สุขสบายนะ สบาย สบาย happy คืออะไร ยิ้ม ยิ้ม happy จาก dtac นะ โฆษณาหรือเปล่า ไม่ใช่นะ close คืออะไร ใกล้ชิด เรามาดูสิเขาเขียนไว้เลยว่า paragraph ที่2แล้วก็มาดูกันหน่อยนะ ใน paragraph ที่2ปึ้งมาเลยนะ To make the family atmosphere warm, relaxed and secure ใช่ไหมเขาถามว่าอะไรไม่ใช่ใช่ไหมโอเค In this sort of environment ก็คือพูดถึงอะไร พูดถึงอันก่อนหน้าใช่ไหม secure relax warm อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค เรามาดูกันดีกว่า secure secure กับ safe เหมือนกันไหม safe นี่เท่ากับ secure นะ ข้อนี้ไม่ใช่แล้ว เพราะว่ามันใช่ไง มันเลยไม่ใช่ ผิด ข้อนี้ห้ามตอบ เพราะมันใช่นะ เพราะมันหาอะไรไม่ใช่ warm คืออะไรอบอุ่นใช่ไหมอบอุ่นคืออะไร อบอุ่นคืออะไรครับน้อง อบอุ่นก็ไม่มีไหมดู relax สิผ่อนคลาย happy อะรู้สึกอะไร มีความสุขใช่ไหมมีความสุข เอ๊ relax นี่มีความสุขไหม relax ก็คืออะไร ผ่อนคลายสบายใช่ไหมสบายนี่พี่ว่าได้ เพราะว่าอะไร comfortable คือรู้สึกสบายไง รู้สึกผ่อนคลายที่อยู่ที่นี่ใช่ไหม relax นะ หรือ happy กับ close เนี่ยอะไรดี มันก็ใกล้ชิดกันมากเลยนะ เพราะอะไร warm นี่คืออะไร อบอุ่นไง อบอุ่นใกล้ชิดใช่ไหมหรือ happy อ่ะ มีความสุขผ่อนคลาย ถ้าเป็นน้องต้องตอบอะไรหนึ่งกับสองนี่ใกล้เคียงกันมากเลย พี่ก็ไม่รู้ตอบว่าไงนะเฉลยเอาไงดีวะถ้าเป็นพี่ พี่จะตอบ happy เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยมันควรจะมีแค่หนึ่งคำหนึ่งความหมายใช่ไหม secure ก็อันหนึ่ง choice secure ก็หนึ่ง choice อ่ะ safe relax หนึ่ง choice ก็ comfortable warm ก็หนึ่ง choice คือ close ใช่ไหมแต่เป็นใจพี่จริงๆ พี่จะตอบข้อสองแต่ว่าเฉลยมันให้มาข้อหนึ่งก็ตอบข้อหนึ่งนะข้อนี้พี่ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง มันใกล้เคียงกันมากน้องว่ามา close กับ warm เนี่ยบางทีเจ้าของโจทย์เนี่ยคนที่คิดโจทย์เขาอาจจะให้ความหมายของคำว่า warm กับ close นี่ไม่เหมือนกันนะ แต่พี่อยากจะตอบ happy มากเลยนะ เพราะว่ามันใกล้เคียงกันมากนะ happy กับ comfortable เนี่ย แต่ว่าพี่คิดว่ามันน่าจะหนึ่ง choice หนึ่งคำอะเพราะมันมีสามอันใช่ไหมแล้วก็มีอันนึงไม่ใช่แค่นั้นแหละ ข้อนี้ก็เลยพี่คิดว่าเป็นข้อที่ค่อนข้างจะลวงโลกอยู่ทีเดียวนะ โอเคเดี๋ยวตอบข้อสองอะแต่ว่าพี่คิดว่ามันก็ผ่านๆไปเถอะนะ น้องไม่ได้สอบวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปข้อที่33 Which is not an example of good parenting อะไรไม่ใช่นะไม่ใช่ an example ไม่ใช่ตัวอย่าง ที่ดีนะ ตัวอย่างที่ดีของอะไรเนี่ยดีใช่ไหม parenting คืออะไร การดูแลการปกครองนะ ก็คือว่าการดูแลแบบไหนที่ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนะ ก็คือหนึ่งดู choice เลยดู choice เลยดู choice เลยนะ choice เลยหนึ่ง controlling emotions การควบคุมอารมณ์ใช่ไหมหนึ่ง controlling emotions การควบคุมอารมณ์สองอะไร Treating children inconsistently ควบคุมเด็ก ไม่สม่ำเสมอ สามพูดแบบไหน พูดด้วยถ้อยคำที่อะไร ถ้อยคำที่สุภาพ kind tone แบบไม่รุนแรงนะ ข้อที่สี่ finding creative solutions to problems คืออะไร ค้นหาวิธีการ อันสร้างสรรค์ ในการแก้ไขปัญหา เราเห็นเราก็พอรู้แล้วมั้ยว่าตอบอะไรดีนะเราเห็นพี่เห็นพี่ก็รู้เลยว่าต้องตอบข้อ สองมันด่าตัวเองอีกแล้วเนี่ย อันนั้นด่าตัวเองนี่น้องพอรู้เลยมั้ยว่าต้องตอบอันนั้นนะใช่ปะ อันไหนด่าตัวเองนี่ก็แม่งโคตรใช่เลยว่ะ ด่าตัวเองขนาดนี้เอาไปเลยนะข้อหนึ่งด่าตัวเองไหมควบคุมอารมณ์ไม่ด่า สามด่าไหมพูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพเขาก็พูดอยู่ kind tone ไม่ด่าเลยสี่ finding creative solution ไม่ด่าเลยหาวิธีสร้างสรรค์เนี่ยด่า inconsistently เนี่ยตัวดีเลยตัวดีเลยอันนี้ตัวดีเลยจริงๆ inconsistently นะกลับมาดูโจทย์นิดนึงว่าเขาพูดตรงไหนบ้างว่าสุภาพแบบให้สม่ำเสมอหรือว่าข้อดีต่างๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอ๊ะโจทย์อยู่ไหนวะโอเคเห็นแล้ว เห็นไหม control of emotion เห็นไหม choice ข้อหนึ่งอะ control of emotion เนี่ยคือ choice ข้อหนึ่ง อ่านดีๆนะ control of the emotion เห็นไหม control of the emotion หนึ่ง สอง creative ใช่ไหม choice ข้อสี่ใช่ไหม creative way เนี่ยคือ choice ข้อที่สี่ ข้อที่สามคืออะไร soft tone ใช่ไหม kind and soft tone choice ข้อที่สาม choice ข้อที่สองเนี่ยไม่มีนะตอบข้ออะไร จึงตอบข้อสองเหมือนเดิมเพราะมันก็พูดอยู่ใน อันนี้มันพูดเลยมัน mention นะมัน mention เลย มัน mention อยู่ในนั้นเลยทีเดียวโอเคต่อไปข้อที่34 Which statement would the writer agree with the most หมายความว่าไง ข้อความเนี่ย กล่าวเนี่ยข้อความต่อไปนี้เนี่ยอันไหนที่ผู้เขียนใช่ไหม writer ผู้เขียน จะเห็นด้วยมากที่สุด agree เนี่ยแปลว่าเห็นด้วย agree with the most แปลว่า the most agree ใช่ไหม เห็นด้วย มากที่สุด หนึ่ง we cannot correct children's aggressive behavior เราไม่สามารถอะไร เราไม่สามารถแก้ไข ก็คือไม่สามารถแก้ไขได้นะไออาการป่าเถื่อนเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถแก้ไขได้ น้องว่าได้ปะล่ะ พี่ว่ามันไม่ใช่เพราะเขาเคยพูดนี่ว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้แต่ต้องใช้แรงเยอะใช่ไหมโจทย์ไม่ใช่ไอตัว passage เนี่ย เขาบอกมาเลยว่า มันเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาได้แต่ต้องเหนื่อยหน่อยใช่ไหมเนี่ย it takes a great deal of determination, effort and consistency แต่มันก็คุ้มนะที่ยูเนี่ยทำออกมาเนี่ยมันก็จะคุ้ม 2 we can prevent aggression in our children เราสามารถอะไรป้องกันเราสามารถป้องกัน ความรุนแรงในตัวเด็กได้ เราข้อ2เลยนะเราสามารถมันเป็นไปได้เห็นไหมมันแบบมัน positive อะข้อนี้มันดูดีไหมอะ เราแค่มันดูดีไหมครับพี่ว่ามันที่ดูดีมากนะพี่เลยให้ไปเลยนะข้อ3อะไรล่ะ aggressive behavior is sometimes good for children โอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ป่าเถื่อนเบาๆก็ดีนะป่าเถื่อนนี่บางทีก็ดี คุณพ่อคุณแม่ครับเด็กยังป่าเถื่อนขนาดนี้ต่อไปจะเป็นขนาดไหนครับใช่ไหมไม่ดีหรอกไม่ดีหรอกบอกได้เลยว่าไม่ดีดีๆเข้าไปก่อนนะเพราะโตไปมันจะยิ่งเลวเลวกว่านี้นะอันนี้คือเลวแบบ soft ๆโตไปยิ่งโตยิ่งเลวจริงๆคนไทยส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ข้อ4 aggressive in children is not a serious concern โอ้โหไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย จุดไฟเผาบ้านเมืองไม่ใหญ่เลย คู่อริยิงกันตามรถเมล์นะทำให้คนบนผู้โดยสารบนรถเมล์ตายเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะ จะใหญ่หรือไม่ใหญ่ก็คิดดูถ้าเกิดน้องคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่น้องก็ติ๊กไปนะแต่พี่คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่พี่เลยติ๊กข้อ2นะครับข้อนี้พี่คิดว่าตอบข้อ2น้องคิดว่าไงล่ะ ถ้าน้องคิดว่าน้องจะป่าเถื่อนน้องก็ตอบข้อ4ถ้าน้องไม่ป่าเถื่อนก็ตอบข้อ2นะครับแต่ที่บอกแล้วว่าข้อสอบเนี่ยมันอวยมานะให้น้องตอบแบบนางสาวไทยคืออันไหนดีๆเนี่ยให้ตอบอันไหนด่าตัวเองก็ให้ตอบไปนะแล้วก็ถามไม่ใช่อย่างเงี้ยด่าตัวเองตอบไปเลยอันไหนดูดีอ่ะดูนางสาวไทยอ่ะดูส่งเสริมสังคมอ่ะทำให้สังคมดีขึ้นเนี่ยตอบไปเลยครับน้องดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ2นะครับ ต่อไปข้อ 35 เป็นข้อสุดท้ายของ passage นี้น้องเหนื่อยกันไหมเนี่ย พี่กลัวน้องเหนื่อยมากเลยเนี่ย พี่ก็เหนื่อยแต่พี่ก็ต้องสู้เพื่อน้องใช่เปล่า น้องเหนื่อยกันไหมผมว่าน้องไม่เหนื่อย ถ้าเกิดน้องเหนื่อยให้ทำอะไรที่พี่เคยบอกแล้ว กินชาเขียว กินกาแฟซะอ๋อไม่ดี เด็กกินกาแฟไม่ดี กินชาแล้วกันนะเพราะมันอร่อย แต่ก็ไม่ให้คาเฟอีนที่เยอะเกินไป น้ำซ้ำไม่พอนะ พี่กินกาแฟแล้วพี่โคตรง่วงเลยว่ะ ไม่รู้กันเป็นอะไรนะ พักซะ ดูหนังดูทีวีอะไรก็ว่าไป แต่อย่านานนะน้อง เดี๋ยวน้องนะน้องลืมดูคลิปพี่แล้วพี่เซ็งเลยเนี่ย ไม่มีใครดู พี่อุตส่าห์อัดไว้นะ What does they refer to? They paragraph 3เนี่ยมาดู refer คืออะไร อ้างถึง เขาอ้างถึงอะไร they เนี่ย แปลว่าอะไร Learning how to forgive or praising good behavior are several ways they can be taught. They ที่นี้คืออะไร ใครสามารถเรียนล่ะ ฮะ they ใครเรียน ใครเรียนก็ต้องเป็นเด็กใช่ป่ะ เด็กที่รุนแรงเรียน เพราะว่าผู้ใหญ่คงไม่เรียนหรอก รู้โตหมดแล้ว คงไม่มีผู้ใหญ่คนไหนจะมาจรจัดใช่ป่ะ แซวเล่นแซวเล่น Several ways they can be taught. They ที่นี้คืออะไร เด็กที่มีอาการรุนแรงนะ มาดูกันเลย 1 parents ไม่ใช่แล้ว ผู้ใหญ่ยังมานั่งเรียนอีกเหรอ ผู้ใหญ่ยังเรียนอีกเหรอ ยังเรียน บ้าไปแล้วนะ โตขนาดนี้ไม่ต้องเรียนแล้ว2 children ถูกเลย2 children ในที่นี้คืออะไร คือ aggressive children ตอบข้อนี้3 unhappy feelings เออ มีงี้ด้วยเนาะ มีงี้ด้วย อะไร ถามว่ามีงี้อะไร ความรู้สึกมันสอนกันได้เนาะ เออไม่ใช่ ความรู้สึกมันได้รับการเรียนรู้เนาะ ความรู้สึกมันเรียน เออ สิ่งที่มีชีวิตเรียนได้ แปลกดี4 breathing exercise อันนี้เลี้ยใหญ่เลย ยุบหนอ พองหนอเนี่ย เรียนกัน สามารถเรียนได้ เป็นสิ่งมีชีวิต เออไม่ใช่แหละตอบข้อ2ครับน้อง ข้อนี้ง่ายๆเลยสั้นๆห้วนๆโอเค จบไปแล้วสำหรับ passage ข้อที่1ยากไหมน้อง passage ชุดที่1มีทั้งหมด5ข้อ ยากทีเดียวนะน้องนะ แต่ถ้าเกิดน้องเข้าใจศัพท์ของคำก็สามารถอ่านได้อย่างลื่นไหลใช่ไหมครับน้อง อย่างที่พี่อ่านให้น้องฟังนะ ซึ่งอันแรกเนี่ยก็ยังไม่ ถ้าเกิดให้พูดจริงๆนะ พูดแบบ honestly เลยเนี่ยจากใจเลยเนี่ยก็จะถือว่ายังไม่ยากมาก พี่คิดว่าอันหลังจะยากเพราะว่ามันจะ มีศัพท์เฉพาะมากขึ้น มันจะออกในวิทยาศาสตร์พี่บอกได้เลยนะ โอเค จบก่อนนะครับสำหรับ passage อันที่1นะครับ ผ่านไปแล้ว5ข้อเหลืออีก10ข้อสำหรับ part นี้ไปต่อกันเลย